บริษัทโมตุลประเทศไทยจำกัด เปิดตัวนวัตกรรมใหม่ โมตุล สามร้อย วี น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดพรีเมียม พัฒนาให้มีกำลังและสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น โดยไม่ส่งผลกระทบต่ออายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ออกแบบมาสำหรับรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ และผู้ที่ต้องการเร่งสมรรถนะของรถ คิดค้นด้วยนวัตกรรมที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะที่ใช้เทคโนโลยี ESTER Core พัฒนามาจากประสบการณ์ในสนามแข่งขันกีฬามอเตอร์สปอร์ต มุ่งเน้นตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ เพื่อให้ได้รับประสบการณ์ในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมกว่าที่เคย
ก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในในตัวน้ำมันโมตุล สามร้อย วี นะครับ ก็อาจจะเคยมีการขายในอดีต แต่อาจจะไม่ได้โดยตรงจากโมตุลนะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือโอกาสดีเพราะว่าผลิตภัณฑ์ได้รับการ ปรับปรุงผลิตภัณฑ์พัฒนาพวกเรื่องสูตรการผลิตต่างๆ จากฝรั่งเศส พร้อมกันทั่วโลกนะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับประสบการณ์พร้อมกันทั่วโลกครับรวมทั้งตัวประเทศไทยด้วย จริงๆ ESTER Core มีมาหลายสิบปีแล้วนะครับ แต่ว่าเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เหมาะสมกับเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆของรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ เพื่อทำให้ผู้บริโภคได้รับการปรับปรุงในเรื่องของ อาร์ โอ อี เอ็ม ผู้ผลิตต่างๆด้วยทั้งสเปคต่างๆของ JASO แล้วก็เรื่องของสมรรถนะการขับก็จริงๆเป็นน้ำมันเครื่องสี่จังหวะนะครับ เหมาะสำหรับรถจักรยานยนต์ทั่วไปนะครับ ทั้งงานแข่งแล้วก็งานการขับขี่แบบชีวิตประจำวันโดยทั่วไป ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งสองรูปแบบ จริงๆมันก็ลิงก์กับเรื่องของคาร์บอนเครดิตต่างๆ ที่บริษัทก็เป็นบริษัท global นะครับระดับโลก เราต้องการที่จะ มุ่งเน้นในเรื่องของการลดเรื่องของโลกร้อนและเรื่องของการรักของธรรมชาติ ของบริษัทนะครับ ซึ่งเราก็มุ่งเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์ที่เป็น packaging ก่อนนะครับ เพื่อเพื่อเพื่อให้มีการลดการใช้พลาสติกในโลกของเรานะครับ เพื่อความ ปลอดภัยของโลก แล้วก็เรื่องของ การใช้พลาสติกซึ่งเป็นสินค้าที่ไม่ค่อยปลอดภัยผู้บริโภคโมตุลเราเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ตั้งแต่เมื่อสักสองสามปีก่อนที่เราเปิดบริษัทขึ้นในประเทศไทยนะครับ ยอดขายก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องได้รับการตอบรับจากผู้บริโภคอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มน้ำมันมอเตอร์ไซค์ซึ่งซึ่งเป็นสินค้าที่เป็น flagship ของของบริษัทอยู่แล้ว แล้วก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีสอง สอง digit นะก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกปีนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ เราก็จะมีอย่างแรกก็คือเราก็มีการอัปเกรดตามที่ฝ่ายเทคนิคเขาแนะนำเลยนะครับ ว่าสินค้าโดยเฉพาะกลุ่มสังเคราะห์แท้แล้วก็กึ่งสังเคราะห์เรามีการอัปเกรดขึ้นตลอดเวลานะครับ เพื่อให้ทันกับผู้ผลิตและความต้องการของผู้บริโภคนะครับ ซึ่งก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะใน คิว สี่ ก็อาจจะมีสินค้าใหม่ๆออกมา แล้วก็ยอดขายก็ยังคงได้รับ forecast ที่ดีจากลูกค้าทั้งทางตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ผู้บริโภค ก็ถ้าพูดถึง แบรนด์โมตุลเนี่ยถ้าไม่มี สามร้อย วี ก็เหมือนไม่มีโมตุลครับเราเปิดมา สาม ปีแล้ว ก็เป็นโอกาสดีที่เรามีการพัฒนาสูตรใหม่ทั่วโลก ก็อยากจะฝากผู้บริโภคทุกท่านนะครับ แล้วก็ดีลเลอร์ผู้ขายทุกท่านนะครับ ให้การสนับสนุนสินค้าดีๆนะครับอย่าง สามร้อย วี ซึ่งเป็นสินค้าอันดับหนึ่งของโมตุลนะครับ ให้ดีอย่างที่ดีอย่างเสมอมาแล้วก็ดีตลอดไปครับขอบคุณนะครับ